สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับตามแนวทางลาวพัฒนากันต่อนะครับตามสูตรที่ยังไปต่อได้นะครับวันนี้นำเอาสูตรเลขเด่นตัวเดียวมาตามต่อเป็นแนวทางในรอบของวันที่ ยี่สิบหก มกราคมนะครับในรอบที่แล้วนะครับวางสูตรเลขเด่นตัวเดียวไว้สองสูตร มาสูตรที่หนึ่งนะครับมาสูตรที่หนึ่งได้เด่นสี่ ส่วนสูตรที่สองหลุดนะครับได้เด่นหก ในรอบที่แล้วก็หลุดไปนะครับ วางเด่นตัวเดียวสองสูตรมาหนึ่งสูตรนะครับ ในวันนี้เราก็จะตามสูตรที่หนึ่งต่อนะครับสูตรที่ยังไปต่อได้นะครับ ส่วนสูตรเลขเด่นนะครับเด่นสองตัวนะครับก็ยังมาที่เด่นสี่นะครับ ก็หลุดไปในชุดประกบนะครับชุดประกบหลุดไปในรอบที่แล้วนะครับเด่นสองตัวก็ยังมาที่เด่นสี่นะครับ ชุดประกบหลุดไปนะครับ เด่นสองตัวก็ยังตามต่อนะครับในรอบวันที่ยี่สิบหกนะครับ เราจะปรับสูตรประกบใหม่นะครับสูตรประกบที่หลุดไปในรอบที่แล้วนะครับ ส่วนแนวทางหลักหน่วยบนนะครับที่เราตามในรอบที่แล้วก็ยังหลุดอยู่นะครับ ในรอบนี้เราจะหยุดหลักหน่วยบนไว้ก่อนนะครับ ส่วนแนวทางเลขเด่นในรอบของวันจันทร์ที่ยี่สิบหกนะครับเราก็จะตามสูตรที่หนึ่งต่อนะครับ ในรอบที่แล้วได้มาที่เด่นสี่นะครับ ในวันนี้ก็ยังจะนำสูตรเด่นตัวเดียวมาเพิ่มอีกสามสูตรนะครับในรอบที่แล้วมีสองสูตร ในรอบของวันจันทร์นี้จะเพิ่มแนวทางเด่นตัวเดียวอีกสามสูตรนะครับ นำแนวทางสูตรที่เดินดีมาเพิ่มวางเป็นแนวทางให้นะครับ มาดูสูตรเด่นสองตัวบนล่างนะครับในรอบนี้ได้มาที่ เด่นเก้ากับเด่นศูนย์นะครับ หลักพันบวกหลักหน่วยนะครับ แปดบวกหนึ่งได้เก้ากับศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เดินดีมาห้างวดติดนะครับแนวทาง เด่นบนล่างสองตัวนะครับ ส่วนชุดประกบนะครับปรับสูตรใหม่นะครับ สูตรใหม่ก็จะได้ หลักหน่วยสามครั้งนะครับ บวกหนึ่ง หนึ่ง สามครั้งได้สามบวกหนึ่งได้สี่นะครับ สี่ ห้า หก รอผล สูตรที่ปรับใหม่นะครับทำย้อนหลังก็จะเข้ามา สี่งวดติดนะครับ ตัวนี้เข้าที่ศูนย์นะครับแต่ว่าประกบผิด ก็เข้ามาสี่งวดติดนะครับ เป็นแนวทางเด่นสองตัวนะครับพร้อมกับชุดประกบ ในรอบของวันที่ยี่สิบหกนะครับ สูตรสองตัวก็ยังใช้สูตรเดิมนะครับได้เก้ากับศูนย์ สูตรตัวประกบได้สี่ ห้า หกนะครับ จับคู่ได้เก้า สี่ เก้า ห้า เก้า หก ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า ศูนย์ หกนะครับ มาดูที่เด่นตัวเดียวกันบ้างนะครับเด่นตัวเดียวสูตรที่หนึ่ง ในรอบของวันที่ยี่สิบหกนะครับ แปด สองครั้งสิบหกบวกหนึ่งได้สิบเจ็ด บวกเจ็ดได้สิบสี่ เด่นตัวเดียวสูตรที่หนึ่งนะครับในรอบของวันที่ยี่สิบหกก็ยังได้ที่เด่นสี่นะครับ สูตรที่หนึ่งได้เด่นสี่นะครับ มาดูสูตรที่สองนะครับสูตรที่สอง หลักพันบวกหลักสิบ บวกเจ็ด แปดบวกศูนย์ได้แปดบวกเจ็ดได้สิบห้านะครับ สูตรที่สองได้เด่นห้านะครับสูตรเด่นตัวเดียว สูตรเด่นตัวเดียวบนล่างนะครับ ส่วนสูตรที่สามนะครับสูตรที่สาม หลักสิบบวกหลักหน่วยบวกแปด ศูนย์บวกหนึ่งบวกแปด ได้เก้า สูตรนี้เข้ามาสี่งวดติดนะครับ สูตรที่สอง สี่งวดหลุดหนึ่งงวดนะครับ ส่วนสูตรที่สี่นะครับสูตรที่สี่ หลักร้อยบวกแปด สี่บวกแปดได้สิบสอง เด่นตัวเดียวสูตรที่สี่ได้เด่นสองนะครับ สถิติย้อนหลังถูกมาสี่งวดติดนะครับสูตรที่สี่ สูตรที่สามมาสี่งวดติด สูตรที่สอง ถูกสามงวดหลุดหนึ่งงวดนะครับ แต่งวดล่าสุดก็เข้าไปที่เด่นสี่ วันนี้นำแนวทางสูตรเลขเด่นตัวเดียวมาเพิ่มให้เป็นแนวทางนะครับ ทั้งหมดสี่สูตรนะครับเด่นตัวเดียว เด่นตัวเดียวสี่สูตรนะครับในรอบของวันจันทร์ที่ยี่สิบหก เด่นตัวเดียวสูตรที่หนึ่งได้เด่นสี่นะครับ เด่นตัวเดียวสูตรที่สองได้เด่นห้า สูตรที่สามได้เด่นเก้า สูตรที่สี่ได้เด่นสองนะครับ ไม่มีตัวเลขที่ตรงกันนะครับ ในรอบที่แล้วนะครับ สูตรที่หนึ่งได้เด่นสี่สูตรที่สองได้เด่นสี่ สูตรที่สามได้เด่นหนึ่งสูตรที่สี่ได้เด่นสี่นะครับ ก็ยังไม่จับคู่กันมานะครับ ส่วน ส่วนที่จับคู่กันก็มีในรอบวันที่สิบหกนะครับ สูตรที่หนึ่งได้เด่นสี่สูตรที่สองได้เด่นหนึ่ง สูตรที่สามได้เด่นสี่สูตรที่สี่ได้เด่นแปดนะครับ รอบนี้มาที่สี่หนึ่งนะครับ ในรอบวันที่สิบเก้านะครับสูตรที่หนึ่งได้เด่นเจ็ด สูตรที่สองได้เด่นเก้าสูตรที่สามได้เด่นแปด สูตรที่สี่ได้เด่นเก้า ในรอบนี้มาที่เจ็ดแปดเก้านะครับสามตัวบน ในรอบวันที่ยี่สิบเอ็ดได้เด่นเก้าสูตรแรกนะครับ เด่นสองสูตรที่สอง เด่นสามเด่นเก้าสูตรที่สามเด่นห้าสูตรที่สี่ ในรอบนี้ไม่จับคู่กันนะครับในรอบนี้มาที่ แปดห้ากับเก้าหกนะครับ ในรอบนี้แยกกันอยู่แล้วก็หลุดไปสูตรที่สองนะครับ ในรอบวันที่ยี่สิบสามนะครับในรอบล่าสุด มาชนกันที่เด่นสี่ทั้งสามสูตรนะครับ ก็มาที่แปดสี่สี่แปด และก็ศูนย์หนึ่งนะครับ ในรอบนี้ไม่จับคู่กันนะครับ ในรอบของวันที่ยี่สิบหกนะครับ นำสูตรเลขเด่นสี่สูตรนะครับมาวางเป็นแนวทางนะครับ อาจจะมาสี่ห้า สี่เก้า สี่สองนะครับ ทำเป็นชุดวินได้เลยนะครับในรอบของวันจันทร์ที่ยี่สิบหกนะครับ แนวทางเลขเด่นสี่สูตรไม่ได้จับคู่ให้นะครับ ในวันนี้ก็นำเอาแต่สูตรเลขเด่นนะครับมาวางเป็นแนวทางนะครับ ครับได้มาครบแล้วนะครับแนวทางลาวพัฒนา ตัวเลขสูตรเลขเด่นนะครับ แล้วก็มีเลขเด่นสองตัวนะครับพร้อมกับชุดประกบ ในรอบนี้เด่นสองตัวได้เด่นเก้ากับศูนย์นะครับ เด่นชุดประกบปรับสูตรใหม่ได้เด่นสี่เด่นห้าเด่นหก ในรอบนี้ก็ขอให้เดินดีต่อนะครับสำหรับแนวทางเลขเด่นสองตัวนะครับ พร้อมกับแนวทางในชุดประกบชุดใหม่นะครับ ส่วนแนวทางเลขเด่นตัวเดียวสี่สูตรนะครับก็ขอให้มาครบทุกสูตรนะครับ สำหรับแนวทางลาวพัฒนาของวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ โชคดีกันทุกๆท่านนะครับสวัสดีครับ